โอ้
เป็นอย่างไรกันบ้าง
รอบนี้เราอุณหภูมิ
เอาล่ะ ปฏิบัติการการล่าผีจูออนได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้จะเป็นบ้านแบบ2ชั้นนะคะทุกคน แล้วก็จะมีห้องใต้ดินด้วย
อู
ซึ่งห้อ้งใต้ดินนี้เนี่ยจะเป็นจุดในการเปิดไฟนะคะ เอาล่ะ
ครับ
ไหนมาดูซิว่า quest ต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้องหาพื้นที่ที่หนาวนะคะ ต่ำกว่า 10 องศา น้ำสกปรก และถ่ายรูปผี
โอเคครับ
พวกนายเอากล้องถ่ายรูปมาปะเนี่ย
เอามา
เอามาแล
มา
เอามาสิ
้ว
มีทั้ง3เครื่อง
ครับ
โอเค ฉันบอกเลยนะว่าครั้งนี้ฉันจะช่วยทุกคนในการหาสิ่งนี้ นี่อุณหภูมิ
อุ
อุณหภูมิคืออะไร
โอ้เดี๋ยว
ณหภูมิอะไรวะ
อุณหภูมิอุณหภูมิ
งั้นผมเอาอีก
จะไปสุวรรณภูมิมะเนี่ย
อุณหภูมิ ไหนมาดูซิพี่กิตเป็นไข้หรือเปล่า
งั้นผม เป็นไข่ครับผมรถไข่แพงหนึ่ง
รู้สึกว่าช่วงนี้จะเบลอๆนะ หรือเธอไม่ชัดเจน
เอ้ย
เอาล่ะไปเอากล้องถ่ายรูปไปด้วยอีกอันหนึ่งนะคะ ไปพวกเราทุกคน
เฮ้ย
let's go
ขอกล้องวางไว้หน้าบ้านแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับผม
ได้ครับ
พวกคุณเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
น่าสงสารมาก เหมือนเป็นแบบอาชีพตากล้องอะ เราจะแยกย้ายกันไปหาอุณหภูมิห้องนะคะ เฮ้ย ข้างหน้าตรงนี้ 13 องศาทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังปกติอยู่
เราต้องเอาต่ำกว่าเนาะ
ใช่
แต่มันก็
เดิน
พี่ต้องทำ
ใกล้อยู่นะ
ขึ้นมาข้างบนเจอ 13 องศาอีกเช่นเคยครับ
คุณครับ
แป้งว่าน่าจะเป็นชั้น2ป่ะเนี่ย ถามจริง
ผมโกงเกมอีกแล้วครับ
ทำไมครับ
คุณทำยังไงครับ
พี่กินพี่โกง
ผมเอา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องเอากล้องไป
ผมเอากล้อง
พี่กิตทำอะไร
ตั้ง
ผมเอากล้องไปจุ่มตรง กำแพงอีกแล้วครับ
กำแพงไหนอะ
ไหนวะ
กำแพงไอ้นี่
ข้างนอกบ้าน
ข้างนอกบ้าน
แล้วยังไง
นู่นนี่ครับผมก็กล้องไปจุ่มตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ย ผมโกง
คุณทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
คุณ
แล้วมันจะเห็นภาพข้างในเหรอ
ขยันโกงเกม
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอเช็คดูแป๊บนึง อย่าบอกนะว่าการโกงเกม
มันเห็นนะ
โอ้โห เห็นจริง
โอ้โหขี้โกงอ่ะ
เห็นจริงแต่เห็นไม่หมดเห็นเอ้ยเฮ้ยเอากดเจอ
ไม่เห็น
เห็น ghost orb ด้วย
เอาเจอ เอาเจอ
เอ้า
อยู่ในโรงรถผีอยู่ในโรง
เอาเจอกด จุดกดออฟ เอาเจอกดออฟอยู่ลงรถเอา
อยู่ในโรงรถ
แย่มากพี่
คุณโกงเกมได้ยังไง
โกงเลย
เฮ้ย นี่เราเจอเร็วมากอะ
เอ้ยผม
คือมาถึงเราเจอเลยว่าดวงวิญญาณของผีอยู่ที่ไหน
กดออฟ
ซึ่ง
ลงรถ
มันอยู่ที่โรงรถ โอ้ my god พวกเราทุกคนไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีกแล้ว เอาทิ้งไปเลย เครื่องวัดอุณหภูมิ
เฮ้ยมันต้องใช้มันต้องใช้ต้องใช้อยู่มันต้องใช้เออต้องไปวัดต้องไปวัด
แต่แจงถือไปคนเดียวแจงถือไปคนเดียวอุณหภูมิแจงถือไปคนเดียวนอกนั้นทิ้งเลย
โอเค เปลี่ยนเป็น EMF เลยแล้วกันโอ้โหโคตรโกงดูดิ
โกงมาก
อ่าโอเค
แล้วคือเราสามารถเก็บกล้องได้ไหมครับ
อ่าผมจะลองเก็บกล้องดูนะครับ
เฮ้ยถ้าเก็บได้นี่คือบอกเลยวิธีนี้เป็นวิธีที่
โกส
โอ้โห
เฮ้ย
ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ถ้ากลัวว่าของจะหาย เฮ้ยแต่มันก็ไม่เสียหายนะมันเหมือนแบบเราก็มีสูตรของเราอะเนาะ
โอเค เออ เออ
งั้นเดี๋ยวแป้งจะลองขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะหากระดาน
เขาเรียกว่า
ouija ก่อนนะใครจะมาด้วยกันเปล่า
โอเค
ไป
ไปครับไปครับ
ผมไปครับผม
สองผู้ชายสองคนไปลงจอดรถเลยค่ะเดี๋ยวแจงอยู่กับพี่แป้งก็ได้แยกกัน
เอ
ไปตั้งกล้องเลยพี่
โอเค
อ
ตั้งกล้องทำไมกะ
มันต้องมีการแยกกันบ้างตรงนี้มีหนังสือ
ไปพิธี
อ๋อ
Auto Car
ไปตั้งกล้องเป็นพิธีเหรอ
หนังสือรถ
เออตั้งจำเปลือ
ชึบ ทุก
เฮ้ย
คง
คน
ouija พี่แป้ง
เฮ้ยเออ
นั่น
จ้า
เจออุ้ย
ต้องการ
ขอ
กำลังจะบอกว่า ทุกคนคะถ้าสมมุติว่าเราอะอยู่ใกล้ของสิ่งไหนเนี่ยมีสิทธิ์ที่ผีจะทำปฏิกิริยากับของสิ่งนั้นให้เราได้เห็นด้วยนะ
ไหนวะ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยครับผม
ครับผม ถ่ายรูปกระดาน ouija เหรอ
ใช่ใช่ใช่ได้ตังค์ได้ตังค์
เอาล่ะ ถือออกมาตรงกลางห้องเลยครับ
อืม
เราจะทำการอัญเชิญผีออกมา
เปิดไฟ อืม
อ้าวต้อง
ซึ่งการอัญเชิญผีเนี่ยวิธีการถามนะคะมีอยู่หลายวิธีมากๆนั่นก็คือเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาอยู่ที่ไหนเขาโดนฆ่าหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเขาอายุเท่าไหร่นะคะมันอาจจะอาย
ใครพูด เราต้องลอง
ต้องใช้คนสวยตลอดเลย
มันอาจจะไม่อยากคุยกับพี่
Where are you?
นั่น
เฮ้ย
อุ้ย
ไง
มาแล้ว
โอ้ยโจจีก็รู้แล้วกาลาด
ตัว G ครับผม
<laughs> โกงมาแล้ว
G A
ตัวเอเออรู้เลยว่ากาลาด
อ่า
อื้อหือ G A R
เอ
ผมไม่รู้เลยว่าที่ไหน
มันไม่รู้ได้ไงล่ะเจอ
ไม่รู้เลย
Ghost Orb แบบจะๆขนาดนั้น ผีพยายามบอกเรานะคะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่
กาลาด
garage ค่ะนั่นก็คือโรงจอดรถนั่นเอง
นี่ครับ
ถามต่อถามต่อถามต่อ
jubjang ลองถามสิว่าเขาอายุเท่าไหร่
อืม
How old are you?
นานมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
สี่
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 เฮ้ยยังสาวพี่
สี่แปด
สี่
48
เฮ้ย
แปด
เฮ้ยมีสิทธิ์เป็นจูออนได้เปล่า
เฮ้ยยังสาวมีสิทธิ์เป็นจูออนนะเนี่ย
ยังดูสาวอยู่
ไม่ใช่ว่า48แล้วออกมาเป็นเด็กผีเด็กฟันนะ
ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ไม่น่าใช่
คือเป็นคนแคระ เอาละ
เฮ้ย
ในเมื่อ
อืม
ถามเปล่า
ผีบอกเราแบบนี้แล้ว
ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออเอา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่คุยแล้วเขาไม่คุยแล้ว
เออเออ
เอาเรายังไม่ได้กดถามเลยนะ
ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อน
พี่แป้งออกมา
ออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน
เมื่อกี้ใครกด B พูดอ่ะเมื่อกี้ใครกด B พูดครับ
พี่ไม่ได้กดพี่ไม่ได้กดยังไม่ได้กดอะไรเลย
เออ ไฟ
ไม่ได้กดไม่ได้กด
มันดับอ่ะ ไฟมันดับอ่ะ
มันคงกับพริบมันเองอ่ะ
ดูให้แป๊บนึง
You are man man boy
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ ทำไมเด็ก
What do you want?
ถามมันดิว่ามันตายมานานหรือยังจอจอ
เออ
โอเคแต่แจงถามให้ How many years ago did you die?
อุ้ย
เฮ้ยหก
หก
หก
ห้า
65ปี
โอ้โห
65 ปี
เอาอายุ
เฮ้ย
แล้วแต่อายุ 40 กว่า
48แต่ว่าตายมา 65 ปี
อ๋อ
เฮ้ยแสดงว่าเขาตายใช่ไหมแล้ว
ตายตอน
เออ
เขายังวนเวียนอยู่ในนี้
48
โอ
เอ้
วน
อ
อ๋อเฮ้ย
เวียนมานาน
วนเวียนมา 60 กว่าปีเลยเหรอ
มันไม่ค่อย make sense เลยแต่เอาเป็นอย่างนั้นก็ได้
เฮ้ยมันเขาก็อาจจะอายุ48ตอนตายไงแล้วเขาก็นี่ไงวนเวียน
<laughs>
เออใช่ใช่ใช่
อยู่ 65
อ๋อ
ใช่
ปี
เออๆๆใช่ๆๆๆ
นี่ตอนนี้พาแจงไปกินยาสติก่อนไหม
อาไม่ๆถ้าคุยแล้วตอบไม่สติไม่ลดคุยแล้วตอบสติไม่ลดจะ
แจงไปมีความว่า Who did you murder?
ไม่ตอบ
เฮ้ย มันไม่ตอบ
อันนี้
ไม่ตอบอันเนี้ยต้องสติแล้วพาพี่ออกจากบ้านก่อนปะ
แล้ว มันไม่ตอบแล้ว ปะ
ไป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 
เฮ้ยแล้ว freezing temperature ไม่เอาไปเอา
มา
ไหนไหน ไม่ในรถมีในรถมีในรถมี
ใคร
อ่ะเอาไปแล้วอ่ะ
เอาไปก็ได้
ปะ ตอนนี้ผีไม่ตอบเราแล้วนะคะเหมือนเขาใช้พลังงานในการตอบเราเยอะเกินไป
ใช่ครับ
แต่เราสันนิษฐานว่า ยังไงอายุเขาน้อยๆแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นผีจูออนสูงมากๆเลยนะคะทุกคน
โอเคครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายของทั้งหมดของเรานะคะไปที่โรงรถกันเพื่อที่จะไปดูปฏิกิริยาของผี
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ หาหลักฐาน
โอ้ศูนย์ Jubjang
โอ้ย
Jubjang ศูนย์เลยอ่ะ
ผมว่าแม่งหลบ
คือ Jubjang คุยกับเขาอย่างเดียวไงพี่อนุญาตให้
อืม
Jubjang กินของพี่ไปเลย
เอ้ยเอาเครื่องวัดอุณหภูมิทิ้งเลยครับผมผ่านแล้วครับ
ไป แสดงว่าอุณหภูมิ แสดงว่าอุณหภูมิของเราเนี่ยต่ำกว่า10องศาแล้วที่เราอยู่ตรงห้องเมื่อกี้เนาะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งนะคะคือ
คุณอ่ะคุณ
แป้งจะเอาไม้กางเขนไปอ่ะมีคนเอาถือกล้องไปแทนนะ
พี่เอากล้องไปครับ
งั้นเดี๋ยวแจงเอาสมุดไปนะคะแล้วก็ไฟม่วง
ครับผมมีใครเอา
สมุด
EMF ไปแล้วยัง
เอ้ยเอา
พี่เอาสมุดมาพี่เอาสมุดมาแล้ว
ยัง
Jubjang
งั้นเดี๋ยวแจงเอาEMF ไปเผื่อ
โอเค
Jubjang ถือ EMF เดี๋ยวพี่ถือเครื่องคุยครับ
พี่กิต พี่กิตถือไฟม่วงดีกว่าพี่กิต
ผมหยิบเกลือไป
มา
EMF อยู่ไหนคะ
นี่ EMF อยู่ตรง
อยู่นี่
smudge stick ถึงมันจะขาวๆเหมือนกันแต่ก็สามารถแยกออกได้
<chuckles> พี่กิตไฟม่วงมาเลยค่ะ
แล้ว ทำไมว่างมาเนี่ยเรา
ภารกิจของเรายังคงต้องถ่ายน้ำสกปรกนะคะแต่แป้งคิดว่า
อ่ะเอาอะไรอ่ะ เอาอะไร
ไฟม่วงไฟม่วง
น้ำสกปรกเนี่ยอาจจะยากที่เราจะถ่ายได้เพราะว่าผีเนี่ยเกิดในโรงรถแล้วห้องน้ำเนี่ยอยู่ไกลจากโรงรถพอสมควรนะคะ
ใช่ครับ
ไป
อืม ไปถ่ายรูปผีกัน
เดินเข้าไปในบ้านกันเถอะพวกเรา
แจงเอาสมุดมาแล้ว
อย่างน้อยฉันมีไม้กางเขนฉันบอกเลยว่ามันจะปกป้องฉันถึงแม้ว่าครั้งหลายๆครั้งที่มันจะไม่ปกป้องก็แล้วแต่เฮ้ย นี่ทุกคนดู
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ตรงนี้มันติดอยู่กับห้องนี้เลย
เอออาจจะ
เออห้อง
ห้องเล่น
มีน้ำ
เปียโนด้วย
เปียโน บอกว่าผีสามารถเล่นเปียโนใส่เราได้ด้วยนะถ้าเขาอยากจะโชว์อะไรบางอย่างอาจจะโชว์ความเป็นศิลปิน
เขาอยากจะโชว์อัดใส่เราหรือเปล่า
เราวางหนังสือนะคะ
โชอาสวะ
แล้วก็วางไม้กางเขนคู่กับหนังสือเลย
เอ้ย
ถ้าผีอยากจะมาเขียนตอนนี้เราดูทางหนีทีไล่นิดนึงเราสามารถจุกผีตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ย พี่
ไม่ได้
โอ้จุกไม่ได้
ได้ไหมล่ะ
พี่กลัวผีมันจะเขียนลำบากเอาวางไว้บนรถ
<laughs> อ๋อกลัวเขาก้มใช่ไหม
เออกลัวเขา
ก้มเกินไป
อายุตั้ง40 กว่าแล้วกลัวเขาปวดหลัง
โอเคได้เลยงั้นฉันจะเริ่มการสอบถาม Talk to us เฮ้ย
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 อุ้ย
เฮ้ยเขามีการตอบผ่านทางไฟกระพริบด้วยเหรอเนี่ย
เออ
อืม
Show us เฮ้ย
เฮ้ยดับแล้วดับแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
เฮ้ย ใจเย็นนะ
พี่ไฟม่วงไปส่องตรงไฟหน่อยไฟม่วงไปส่องไฟครับ
น้องจูออน ใครมีไฟม่วงครับผม
เฮ้ยเห็นรอยนิ้วมือเห็นรอยนิ้วมือ
เห็น fingerprint
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
เออขอดูนะขอดูนะ
fingerprint ครับ
อ๋อ เออเป็นรอยแบบนิ้วโป้งเลยอะ
ใช่ครับ
โอเค ถ่ายติดครับถ่ายติด
โอเค
fingerprint ครับ
นี่คือเราเจอแบบเหตุการณ์เร็วมากเลยนะ ตอนนี้สถานการณ์คือเราต้องการให้ผีเขียนหนังสือนะคะไม่ก็ตอบเรา
พี่ แจง แจงมีเรื่องจะบอก
ว่า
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 ตอนนี้เราเจอแล้วว่าผีเป็นประเภทอะไร
อ้าวเจอเหรอ
Poltergeist ครับ
ทำไมอะ
เพราะว่า poltergeist เป็นคำตอบเดียวเลย ไม่มีผีอื่นๆแล้ว เราใส่แค่สองอย่างเอง ใส่ ghost Orb กับ fingerprint ตอบ poltergeist เลย
อ้าว
จริงป่ะ
เฮ้ยมันเลย
เฮ้ยเฮ้ย ผียาย
เฮ้ย
ยาย
ยาย
ยาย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 สวัสดีครับยายใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
ยาย
ยาย
เฮ้ย
ยายครับ
เอางั้นเลยเหรอ
เออถามยายเรียบร้อยแล้วถามยายเรียบร้อยแล้ว
<laughs> โอเค งั้นก็ถือว่านี้นะคะ จบอย่างง่ายดายมากๆเลย เราเจอเป็น
ไป
fingerprint นะคะผม fingerprint แล้วก็เป็น น่า จะเป็น
Ghost Orb ครับ
Ghost Orb
เฮ้ยเดี๋ยว พวกเราออกมาหมดเลยแล้วทิ้งแป้ง
กับ Spirit Box ใช่ไหม
ไว้ในบ้าน อ่า
Spirit Box ไม่มีพี่ เป็น fingerprint กับ ghost orb
ใช่ครับ
ฮะ
Spirit Box Spirit Box เออใช่ใช่ Spirit Box ด้วยตอบ poltergeist ค่ะ
โอเค ไป โห ได้ภาพถ่ายยายมาอย่างสวยงาม
สุดยอด
อืม
เฮ้ยนี่แบบง่ายไปวะเนี่ย คืออยู่ดีๆก็คือแบบมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วเอ้ย
เออ
อย่างนี้ตลอดเลยนะ
บอกแล้วเป็น impostor บอกแล้วเป็น impostor หนึ่งคน
คุณทำแบบนี้อีกแล้วนะ
บอกแล้วผม
โอเคครับผมตอบเรียบร้อยนะคะทุกคน
ไม่น่าโกงเกม
ขอได้แล้วครับ
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกันครับ
เออน้ำเนิ้มนี่เราไม่ถ่ายกันเลย
ไม่ถ่ายครับผม
เย้ poltergeist ครับผม
โอ้โห โคตรไก่
โอ้ง่ายมากอ่ะตานี้คือเหมือนแบบมันจัดวางมาแล้วนะคะว่าเราจะต้องแบบ เจอผียังไงทำอะไรยังไงนะ
เออ
easy มาก
ง่ายอ่ะ ง่ายเกินไป
เริ่มจากผมเอากล้องไปยัดเข้าไปในห้องโรงรถ
คือถ้าไม่มีกล้องพี่กิจคือเราไม่สามารถเห็น ghost orb <chuckles>
<laughs>